สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
ฉันไม่มีหนังสือฉันอ่านหมดแล้วทุกเล่มอ่ะนายไม่ซื้อมาเพิ่มเลยเหรอ
โอ้ โอ้จะซื้อทำไมอะเปลืองตังค์
เฮ้ย เดี๋ยวไม่เหมือนมีคนกดกิ่งหน้าบ้านเดี๋ยวฉันไปดูอ่าน
ใครมา
ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นลุงแถวบ้านมายืมตังค์มั้งเฮ้ย
เขายืมอีกแล้วยังไม่คืนเลยนะครั้งก่อน
เอา ฉันว่าไปรษณีย์น่าจะมาส่งอ่ะนี่ไงเฮ้ยกระดาษบอกว่ายินดีด้วยคุณได้รับเข้าทำงานเฮ้ย
อะไรอ่ะ เฮ้ยใช่เหรอ
แต่ว่างานไหนอะเพราะว่าเราสมัครไปหลายงานมากเลยอะหรือว่าจะเป็นงานไอ้นั่นปะเฝ้าไอ้อะไรนะโรงของ
ไอ้ร้าน
ร้านของเล่นอะใช่น่าจะใช่นะฉันว่าน่าใช่ลายมืออย่างงี้โอเคงั้นเดี๋ยวฉันว่าเราไปรายงานตัวก่อนไหม
ของเล่นปะ อ๋อ ใช่เหรอ ได้ดิปะ
ไป
ไหนไหนรถอ่ะ
รถไม่มีเดินไปดิโถ่เอ้ยเดินไม่ได้เหรอแค่นี้ไปเร็ว
โอ้ยังไกลเลยนะ
โรงงานใหญ่ชะมัดเลยแฮะโรงงานสร้างของเล่นเนี่ย
เออแต่
เอาล่ะยินดีต้อนรับสู่
ทำไม หลอนจัง
Poppy Store ครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะก็สนใจซื้อสินค้าชิ้นไหนล่ะอ๋อพอดีว่าผมเป็นพนักงานไม่ใช่เป็นคนที่จะมาสมัครงานนะครับก็
อ๋อ ไม่ครับ ใช่ครับ
มีคนส่งกระดาษไปบ้านเราอ๋อ
ใช่
ลูกน้องผมเองที่ส่งไปนะก็ welcome welcome ยินดีต้อนรับแล้วกันนะสู่ Poppy Store นะขอบคุณมากเลยที่คุณมาทำงานกับพวกเรานี่ฉันมีอะไรให้หน่อยละกันนะเป็นกฎที่ทั้งหมด8ข้อนะเอาไว้ใช้ในการทำงานเอารับนี่ไป
ครับ ไอ ใบกรอกชื่อมีป่ะครับ
ขอนะครับใบกรอกชื่อเหรอ
เอาใบ ใช่
ต้องใช้สินะเอาไป โอเคขอบคุณมากครับอันนี้กรอกชื่อใช่ไหมอันนี้อ๋ออันนี้เป็นกฎข้ออันนี้เป็นกระดาษกรอกชื่อเลยไหมครับ เอาล่ะกรอกชื่อแล้วก็ได้นะแล้วก็ไปเปลี่ยนยูนิฟอร์มด้วยนะห้อง staff only ทางนู้นเลยอ๋อโอเคครับโอเคเดี๋ยวเราต้องกรอกฉันกรอกชื่อก่อนแล้วกันนะชื่อ
งั้น ได้
แซมมี่คาร์เตอร์เป็นไงนะแซมมี่คาร์เตอร์
ชื่อ
อายุ
ชื่อ
20 ปี เพศชายต้องเขียนหมดไหมเขียนแค่นี้ก็พอนะแล้วก็ ส่วนสูงส่วนสูง175แค่นี้ก็พอแล้วมั้งกรอกประวัติเรียบร้อยแล้วต่อไปโอเคงั้นเดี๋ยวฉัน
โอเค
เปลี่ยนชุดก่อนแล้วกันปิดประตูอย่าหันมามองหันไปทางนู้น
ได้ อย่านายหายอย่ามามอง
เปลี่ยนชุดก่อน
ฉันเปลี่ยนอันนี้ก่อน
5 minutes later.
เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วโอเคครับเปลี่ยนเสร็จยัง
โอ้เสร็จแล้ว
โอ้ยชุดก็หล่อเท่เหมือนกันเนี่ยไปเริ่มทำงานกันดีกว่าไปถึงเวลาทำงานแล้ว
หล่อว่ะหล่อ ฉันพร้อมแอคละ
ทำงานได้เลยอ้าว
อ้าว
เขาไปไหนแล้วพี่ชายคนนั้นน่ะ
เออเขาหายไปแล้วอ่ะ
อุ้ยกลับก็ไม่ได้ด้วยเหมือนว่าเขาจะปิดทางเข้านะตอนนี้โอเค
อ๋อเราก็แค่เฝ้ารามปะตอนนี้
ตอนนี้เราก็แค่เฝ้ายามเหรออ่านกฎกันไหม
เอออ่านกดเผื่อมีให้เราทำงาน
กฎ นั้นฉันวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะรายชื่อฉันอะกฎเขาบอกว่ากฎในการเฝ้าร้านของเล่นกะดึกของเรานั้นเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนก็ได้เวลาพอดีจะเป็นการดีหากคุณมาถึงที่นี่ก่อนเวลาสักครึ่งชั่วโมงก่อนทางเรามีจุดพนักงานไว้ให้คุณสามารถเข้าไปเปลี่ยนที่ห้องทำงานของพนักงานได้โปรดดูเวลาให้ดีกฎของเราจะเริ่มตอนเที่ยงคืนโอเคแสดงว่าเริ่มแล้วสินะหากคุณกำลังเดินตรวจตากำลังเกิดไฟดับขอให้คุณเปิดไฟที่ห้อง
เออแล้วเราคือ
power ให้เร็วที่สุดโปรดระวังในห้องไฟฟ้าที่มีสิ่งที่น่ากลัวห้องไฟฟ้าจะมีสิ่งที่น่ากลัว
ห้องไฟฟ้าโอ๊ะ
เฮ้ยเฮีย
ไปไหนอ่ะ
เหมือนไฟจะดับนะแย่แล้ว
ที่ไหน
ไม่รู้ว่าในหนังสือเขาบอกว่าให้เราถ้าสมมติเกิดไฟดับขึ้นมาให้เราที่ไปห้อง power ให้เร็วที่สุดแต่ว่าระวังในนั้นไฟฟ้าอาจจะมีสิ่งที่น่ากลัวอยู่ในนั้นอะห้อง power อยู่ไหนอะ
เข้าไฟฟ้าอะไร ตามมาดิตามมาในเห็นฉันไหม
ฉันเห็นนายอยู่เนี่ยตัวแดงๆเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยฉันแต่ฉันไม่เห็นอะไรเลย
อยู่นี่ทางนี้
โอ้ยฉันมองไม่เห็นอะไรเลยแซมมี่
โอ้ย ใช่ มืดมากเลยฮะนี่มันห้องของเล่นไม่ใช่หรอขายของเนี่ย
เอ้ยฉันหลงทางว่ะ
นายไม่เห็นฉันหรอ
ไม่เห็น
ฉันอยู่นี่ไงฉันอยู่กับนายเนี่ยโอ้ยฉันมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยอะนายเห็นยัง
ไม่ ตามฉันมานะฉันจะพยายามมองแบบก่อแพงอยู่
เราระวังเตะเศษกงเศษแก้วด้วยนะข้างล่างเนี่ย
เอ้ยระวังระวัง
ระวัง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 
ไปห้อง power ใช่ไหม
ใช่เขาต้องไปห้อง power อ๋อ power
ทุบขึ้นอ๋อนี่ขึ้นมา
อยู่หลังร้านเหรอ อ๋อเข้าไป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 เฮ้ยอันนี้เราอ๋อนี่เราเข้าได้ใช่ไหมเพราะเราเป็นสตาฟไปใช่ปะ
ห้อง power ใช่เราไปสตาร์เราไปไม่ใช่นี่มันห้องไอ้นี่นะห้องไอ้ห้องเก็บของของเล่น
อุ้ยขยะ ห้องเก็บของเล่นเหรอใช่ห้องของเล่นแน่เลยอ่ะอุ้ยมืดมาก
ห้องโอ้มืด
นี่ไงห้อง power ห้อง power ทางซ้ายนี่ไง power
เออเนี่ยไอ้ power อันนี้ staff only เอาเนี่ยห้อง
เข้าไปโอ้ย เฮ้ย
ไป
ฉันได้เสียงใครขำอ่ะ
เฮ้ยใครขำรีบซ่อมไฟดิ
ไม่รู้ ไหนไหนไหนซ่อมไฟอยู่ไหนอะทางไหนอะ
ทางไหนวะทางไหน
เฮ้ย อะไรเนี่ย
อ๋อนี่เอาอยู่นี่
ฉันเห็นอะไรเน่าๆตรงนี้ก็ไม่รู้อะไรแฉะๆเปียกๆอะเคยะ
อะไรอ่ะ อ๋อมันคงเป็นของเล่นมั้งของเล่นสีแดงไง
ไม่น่าใช่นะ
เอ้ยนายมองเห็นชัดยังเอาฉันมองไม่เห็นเลย
โอเค ฉันมองเห็นนะโอเคให้ฉันซ่อมเลยนะ
ซ่อมเลย
โอเคโอเคไปนึงนะฉันปั่นไฟตรงนี้ก่อนกดซ่อมไฟก่อน
ได้ยังอ่ะ
ซ่อมอยู่อ่ะสวิตช์แรกเสร็จแล้วสวิตช์แรกเสร็จแล้วโอเคต่อไปมีจุดมันยังไม่ติดเลยอ่ะอ๋อมันมีหลายจุดเคยะไม่ได้เป็นแค่จุดเดียว
อ๋อมีอะไรจุด แต่ฉันซ่อมจุดนี้นะซ่อมจุดนั้นนะ
อุ้ย ทำไมมันเป็นอะไรอย่างนี้มาเนี่ยโอเคฉันซ่อมไฟตรงนี้ก่อนแล้วกันชึบชึบชึบโอเค
โอ้ยไฟดูด
โอ้ยระวังนะโอ้ยเฮ้ยไฟดูดโอ้ยเจ็บโอ้ยโอเค
โอ้ อันตรายว่ะ
ซ่อมก่อนโอเคขอใช้เสร็จแล้วขอนายสัญญาณตรงนั้นอ่ะ
ทางใกล้เสร็จแล้วจะเสร็จแล้วนะ
โอเคอันนี้
นี่ไง
พักหลุดอยู่แล้วโอเคเรียบร้อยชึบโอเคซ่อมเรียบร้อยโอเคเสร็จยัง
เสร็จยังเสร็จแล้ว
โอเคไฟติดแล้วนี่โอ้ยติดแล้วติดแล้ว
โอ้ easy ว่ะ
อะไรเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ยไม่รู้แฮะไปเสร็จสักทีโถ่อ๋อนี่มันห้องที่เด็กเขาจะมาเล่นกันตรงนี้หรือเปล่านะใช่ไหม
ไป ใช่ป่ะนี่มันเกี่ยวกับไอ้นี่ฉันไปขอเลยละ
ไหนนายจะเล่นทำไมเนี่ยโอ้
ไง
มาฉันอ่านกฎต่อไปก่อนละกันเฮ้ยเมื่อกี้ยังไม่ถึงกฎเลยกฎข้อที่1ในยามเที่ยงคืนขอให้คุณเดินไปที่ห้อง gift shop ที่นั่นจะมีของเล่นมากมายวางเรียงรายแต่ทุกคืนมันจะไม่มีของเล่นบนชั้นวางของคุณต้องเดินไปตามหาของเล่นที่หายไปมันอยู่ไม่ไกลจากห้องนั้นหรอก
Gift shop อ๋อฉันรู้แล้ว
ก็คือห้อง
ห้องตอนแรกไง
ขายของเล่นตรงนี้ไง gift shop ตรงนี้ไง
อ๋อนี่ห้อง gift shop
ฮะเหมือนของเล่นมันจะหายไปนะตรงนี้เห็นปะเนี่ย
เออ
ไปเราไปหาของเล่นมาวางกันไหม
มาเราหาแล้วห้องนี้ก่อนไปเผื่อมี
ห้องนี้หรอห้องนี้จะมีของเล่นไหมนะ
แล้วทำไมเขาไม่ถึงเอาของโอ้ช่องของไอ้นั่นมันเดี๋ยวเราค่อยมาจัดก็ได้
ที่พื้นนี่มันใช่ไหมเนี่ย อุ้ยนี่อะไรเนี่ย ใช่ของที่หล่น
เราหาของมาวางก่อน
ฉันว่าเหมือนราคาขาดของเล่นหลายชิ้นอยู่นะที่ต้องวางหน่อยนะแล้วเราจะหาของเล่นจากไหนได้บ้างเนี่ย
มันน่าจะเป็นพวกของแบบยังไงดีวะอาจจะอยู่ในห้องนี้หรือเปล่า
ห้องไหน ฉันตามนายไปกันแล้วก่อนแล้วกันโอ้ตอนนี้มีสแกนนิ้วมือด้วย
เอ้ยอยู่ไหน โอ้มีเปิดฉัน
อันนี้เป็นห้องอะไรก็ไม่รู้ห้อง test
testing
มีแต่ตรงเนี้ยที่เข้าได้เนี่ย make a friend เนี่ย
ไม่อยากเฟนยังไม่อยากเพื่อน
ไม่อยากเป็นเพื่อน
งั้นเดี๋ยวฉันไปดูห้องนู้นนะดูห้องนี้ป่ะ
ได้
เจ้า power มันเยอะของขวัญนั่นไงเล่นได้ไงวะ
เฮ้ยเหมือนฉันจะเจอของเล่นแล้วนะฉันหยิบมา2ชิ้นอย่างละชิ้นละกันตรงนี้เดี๋ยวฉันเอาของเล่นไปวางก่อนนะเอาไปไหนเนี่ย
เออ
โอเคโอ้ยไปสักไกลเลยขยะลองตัวด้วยกันฉันว่าที่นี่ร้านนี่มันแปลกจังแฮะบางจุดเหมือนมีรอยขยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ วางตรงชั้นไหนดีนะวางตรงฉันขอเหยียบนิดนึงไม่น่าพังหรอกมั้งโอเคเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่งตรงนี้ละกัน เฮ้ยสวยจังเลยแฮะ โอเคฉันเอา
กลับมาแล้ว
ของเล่นตรงนี้มาวางด้วยเป็นยังไงฉันกำลังโอ้ยฉันขี้เกียจเก็บอ่ะอ๋อนี่เอานั่นได้นี่หว่านี่อ่ะ
ไอ้ฉัน วางของในตรงนี้นะนี่
ได้ ถือว่ากฎข้อแรกเราทำเสร็จหรือยังนะ
เสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วมั้งเสร็จแล้วก็ได้แหละ
คงมีแค่นี้แหละ
กฎข้อที่2เมื่อถึงเวลาตีเที่ยงคืน45นาทีคุณจะต้องเดินกลับไปที่ห้องสตาฟอย่างลืมปิดประตูล่ะจะมีพนักงานของเรามาส่งจดหมายให้คุณอ่านและทำตามข้อความในจดหมายนั้นเป็นกฎข้อที่2ที่คุณต้องทำหากในข้อความเขียนว่าเขียวหรือน้ำเงินคุณต้องยกของเล่นที่มีสีตามที่ในกระดาษเขียนไปไว้หน้าโต๊ะเคาน์เตอร์หาได้ยากถ้าคำในข้อความไม่ได้เขียนตามกฎเล่มนี้เขาว่างั้นอ่ะ
โอเคงั้นไป
ตอนนี้เที่ยงคืน15นาทีพอดีเลยเราต้องอยู่ในห้องนี้แล้ว
อ่ะ
ปิดประตูด้วยใช่ไหม
ปิดประตูฮึบอ่ะแล้วไงต่อ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีพนักงานมาส่งกระดาษให้เราอ่ะต้องรอดูนะ
โอเคนั่งรอไป
ฉันนั่งตรงนี้แล้วกันผมมีกล้องวงจรปิดด้วยที่พังอยู่
5 minutes later.
เฮ้ยมันเลยเวลามา5นาทีแล้วนะเมื่อไหร่เขาจะมาส่งของเนี่ย
เออเฮ้ย
เฮ้ยเชียฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
จะเปิดจริงเหรอ
เฮ้ยเป็นไงได้ปะเนี่ย
ในกระดาษเขาไม่ได้บอกว่าให้เปิดไว้นะ กฎข้อ2อ่ะเขาบอก
เฮ้ยฉันเก็บละ
ไหนในกระดาษเขียนว่าอะไร
อะไรอะไม่เขียนว่าแล้วอะไรอ่านฉันอ่านไม่ออก
ของเล่นพวกเราว่างั้นอ่ะ
ของเล่นพวกเราคืออะไรวะ
ของเล่นเพื่อพวกเราคืออะไรของเล่นเพื่อพวกเราหรอคืออะไรอ่ะ
ของเล่นเพื่อพวกเรา มันต้องทำยังไงนั่นสิ
ไม่รู้แฮะเพราะว่าในนี้เขาบอกหากในข้อความเขียนว่าเขียวหรือน้ำเงินอ่ะคุณจะยกของเล่นที่มีสีตามในกระดาษไปนะไปไว้บนโต๊ะเคาน์เตอร์แต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นสีอะไรอ่ะดิเอาไอเดีย
เราไปเช็คห้องนู้นไหม
นายเดินนำเลยอย่าไปกลัวอย่าไปกล้า
ไป
ทำไมกระดาษอะไรใหญ่ๆแปะหลังนายด้วยเฮ้ยแล้ว
เอ้ย
พนักงานเขาไปไหนแล้วอ่ะคนตะกี้อ่ะ
เออ เอ้ยหยุด
เฮ้ย อะไรเจออะไร
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรนี่หว่า
ตกใจหมด เขาไม่ได้เขียนสีไว้แสดงว่างั้นเรายกทุกอันเลยก็ได้นะเพราะมันคือกฎอะเนาะ
อ่ะเออ มันเป็นงานเราด้วยแหละไม่ใช่แค่กดอย่างเดียว
ใช่อุ้ยทำไมมันลอยเนี่ยช่างมันวางไว้ตรงนี้เลยกันโอเค
เฮ้ย
แล้วก็วางบนเชลฟ์
จะเผื่อยกเชลมา
ระวังด้วยระวังด้วย มันวางยากจังแฮะโอ้ยอ่ะ
เออมันลอยได้ไงวะฉันว่ามันแปลกๆละ
ไม่รู้ว่าของเล่นลอยได้ก็ยา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไก่
เฮ้ยฉันว่าไม่ใช่คนแน่เลยว่ะเมื่อกี้พนักงานอ่ะ
เออ
รีบวางของไว้บนเชลฟ์เร็วก่อนที่มันจะมาอีกก่อนที่มันจะโผล่อีกโอ้มันแยกชิ้นส่วนทำไงดีเนี่ย
เร็วๆกลับบ้าน
ฉันวางไว้ตรงข้างๆแล้วกันโอเควางไว้ตรงนี้กัน เฮ้ยแค่น่าจะสัญญาณเฮ้ย
เฮ้ย
ตกใจหมดเลยเร็วสัญญาณเลยอันสุดท้ายเนี่ยครบแล้วไปเร็ว
รีบ มายังไป
ไปเร็วครบแล้ว
ขอ
โอ้ยไปห้อง staff เร็ว
เราทับปิดตู้
เฮ้ย ฉันว่าแล้วที่นี่แบบแปลกตั้งแต่ฉันได้กลิ่นในห้อง power แล้วว่ะดูดิ
ฉันนึกว่าของเล่น้
โอ นั่นดิกฎข้อที่3นะเขาบอกว่าเวลาตี 1:30อ่ะโอเคเหลือครึ่งชั่วโมงบางทีคุณอาจจะได้ยินเสียงฟ้าเสียงฝีเท้าเดินไปมาคุณจะต้องเดินไปที่ห้องโถงที่มีป้ายแสดงโชว์ขอให้คุณขึ้นไปยืนบนนั้นให้ราวกับว่าคุณเป็นรูปปั้นจะมีปีศาจของเล่นตนหนึ่งเดินเข้ามาเมื่ออาจจะดมกลิ่นหรือพยายามจ้องมองคุณขอแค่คุณไม่ขยับและไม่ส่งเสียงแค่นี้พอเขาว่างั้นอ่ะ
ตรงไหนวะ
เหลือครึ่งชั่วโมงตรงที่นายไปเดินอย่าเพิ่งเปิดสิมันไม่ถึงเวลาเลยเดี๋ยวนายก็ตายก่อนหรอกเขาจุดที่นายไปยืนไอ้ตรงนั้นเนี่ยตรงกลางเมื่อกี้แน่เลยอ่ะ
เฮ้ย โอเค โอเคโอเคเข้าใจละ
อีก2 นาทีสินะเฮ้ย
เออ เฮ้ย
เหมือนฉันได้ยินเสียงฝีเท้าอะไรบางอย่างนะข้างนอกอ่ะ
เออไหนวะ
ไม่รู้อ่ะฉันได้ยินเสียงอ่ะเฮ้ย
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรอะ
ไม่รู้
ตัวใหญ่
เหลือแค่แล้วถึงเวลาแล้วไปแล้ว
มากๆโอเคค่อยๆนะค่อยๆเดินนะ เฮ้ยเปิดประตู
โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวเราตายคู่แน่เลยไปเร็วไม่ฉันออกเลยนายเฉยอ่ะ
เฮ้ย ไป เร็ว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 ไปตรงไหนนะตรงไหนนะ
อุ้ย หายไปแล้วอ่ะนี่ไงมันรีบยืนแล้วมันรีบยืน
ยืนเป็นหุ่นยืนเป็นหุ่น
เขาบอกให้ยืนเป็นของเล่นเร็วมาถึงเวลาแล้วตอนนี้โอเคเราต้องยืนนานเท่าไหร่เนี่ยเขาไม่ได้บอกด้วยว่ายืนนานเท่าไหร่แค่บอกว่าให้เรายืนเฉยๆนะโอเคยืนเลย
นี่ไงกูเป็นหุ่นนอนไง
เฮ้ยอย่ายืนเร็วเขาบอกให้ยืนเขาไม่ได้บอกให้นอน
เอายืนเหรอ
ทำตัวให้ตรงไว้ ทำตัวให้ตรงทำตัวให้คงเข้าไว้เลยฮะ
ตรงแล้ว ไม่เห็นมีตัวอะไรเลยนะ
นั่นนี่เดี๋ยวมันก็
ฉัน คันหนักเกาก่อนได้ไหม
อย่าเกา ห้ามเลยห้ามเกาทุกอย่าง
งานฉันตดได้ไหม
ไม่ได้เฮ้ยฉันได้เสียงอะไร
เฮ้ย
เดี๋ยวไว้
อย่าหันมาอย่าหันมา
ไปให้มันหันได้ไม่เป็นไรเขาบอกเราแค่ห้ามส่งเสียงดัง
อย่าหันมา
เราแค่อยู่นิ่งๆเคียวยะ
ใช่ฉันเปิดตดไปแล้วเมื่อกี้
ที่เหลือมันก็มันหายไปแล้ว สวย
รอดแล้ววู้
โอเคโอ้ยเกือบไปแล้วมันคือกฎบ้าอะไรวะเนี่ย
กดของจริงชัดเลย
ใช่กฎข้อที่4เขาบอกว่าหลังจากปีศาจหายเดินไปแล้วหายไปแล้วคุณจะต้องเดินตามปีศาจตนนั้นอย่างช้าๆคอยสังเกตมันและจดบันทึกลงไปในสมุดที่เราไว้ให้ตอนพวกคุณสมัครงานชิบหายแล้วอยู่ไหนเนี่ย
เอ้าเอาฉันเก็บเป็นตัวฉันเก็บเป็นตัว
โอ้ดีคุณต้องเดินตามมันไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสังเกตเห็นคุณมันจะวิ่งไล่คุณจนกว่าคุณจะวิ่งหนีมันไปถึงห้องสตาฟเท่านั้นโอเคเดี๋ยวโอเคงั้นเฮ้ยฉันได้เสียงฝีเท้ามาแล้วเร็วๆไปดูกัน
แล้วมันไปอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนิ่ง
ไปดูเดี๋ยวไว้โอเคยืนนิ่งไว้นะมาแล้ว
นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ทำเป็นหุ่นไว้
ฉันจะตดวะ
เฮ้ยฉันอย่าตดฉันรู้อะไรบางอย่างแล้วเคยะเขาบอกว่าเราตามไปตรงนี้ไปใช่ไหมแล้วก็เพื่อที่เราจะไปห้องไอ้
ครับ ว่าไง
staff room ใช่ไหมถึงจะปลอดภัยอ่ะ
เออตามทำไมอ่ะ
เราก็ไปเลยดิเอาล่ะ
แล้ว
เฮ้ย
เอ้า
โอ้มันปิดอยู่อ่ะ
ใคร ประตูนายปิดเหรอ
ไม่รู้ฉันไม่ได้ปิดนะ
คีย์การ์ดอะมีคีย์การ์ดไหม
โอ้ยไม่มีอ่ะไปเกียร์
โอ้
ฉันว่าเราต้องตามไปหมอนั่นไปว่ะไอผีตัวเมื่อกี้
ไอหุ่นนายเรียกหุ่นว่าหมอนั่นเหรอ
ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ข้างหน้าไหนไปเร็ว
โอเค
ตามไปตามไป
เรายังไม่ฆ่ากันมัน
ใช่นายลองมองดีนะถ้าเจอคีย์การ์ดหรือกุญแจอะไรก็หยิบมาก่อนแล้วกัน
ได้
เหมือนจะไม่เจอเลยนะคุณมีเหมือนมีตัวผู้หญิงตรงนี้ด้วยเนี่ยนะ
ประเด็นหนีไฟ
เฮ้ยมันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้วเฮ้ยตกใจ นึกว่ามันหันมามองหน้าเราไม่ใช่มันคือรูปภาพไปเร็ว
มันมายิ้ม
ไปเร็วไปเร็ว
เอาไปยัง
เฮ้ยเหมือนมาจ้องอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ว่าเคยะตรงนั้นอ่ะเฮ้ยเหมือนฉันเห็น
ไหนดูด้วย
วิธีเข้าห้อง staff เราแล้วรอไปก่อนเข้ามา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  เกือบไปแล้วโอเค
โอเคไป
ไปเร็วนี่ไงได้ที่สุดเนี่ยก็ได้แล้วอุ้ยฉันเผลอลุกฉันเผลอพูดดังไปมาแล้วแกหนีเร็ว
ไอ้พูดเสียงดังอ่ะ
มาแล้ว
ทำไมยังเดินช้าอยู่นะไม่ก็ยังช้า
มันเดินมาแล้วเอ้ย
มันวิ่งปิดประตูเลยปิดประตู
มาเร็ว เอ้ย ไม่ได้เออไม่ได้ประตูแข็งกันไป
เมื่อกี้มันจับเสื้อฉันโดนด้วย
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไป
มาตามอยู่ไหมเอ้ย
ทำไหม
มาตามอยู่ไปเร็ว
โอเคไป
เอ้ยนี่ไงเข้ามา
พุ่งไง
สวย
โอ้
โอ้ยหวังว่ามันจะเข้ามาหาเราไม่ได้นะโอเค
มันเข้าไม่ได้หรอกรู้แค่นั้นแหละ
ใช่หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นไปซะไป ชุย
ไปกลับบ้านไป
ชิว ไปเขาไปฉันอ่านกฎข้อต่อไปก่อนแล้วกันกฎข้อต่อไปเขาบอกว่าเมื่อเวลาตี 3ไฟจะเริ่มดับอีกแล้วถ้าหากคุณสามารถเดินไปที่ห้อง gift shop ก่อนที่ไฟจะดับได้นั่นคือเรื่องที่ดีมากเลยนะกล่องของเล่นหนึ่งในกฎข้อที่1ของที่อยู่ในนั้นคืออาวุธของจริงกฎข้อนี้ไม่มีอะไรมากคุณแค่ต้องเปิดไฟและฆ่าตัวอะไรก็ตามที่คุณเห็นว่ามันไม่ใช่มนุษย์
งั้นแปลว่าเราห้ามฆ่ามนุษย์ด้วยกันเองนะ
ใช่แล้วถูกแล้วไม่ฆ่ามนุษย์อยู่แล้วไป
โอเคไป
ห้องกฎข้อหนึ่งก่อนไปหวังว่าไอ้ตัวเมื่อกี้มันจะไม่กลับมานะ
โอเคก่อนไฟจะดับก่อนไฟจะดับ
เฮ้ยนี่ไงดาบของเล่นเหรอเนี่ย
เฮ้ยนี่ดา
เขาบอกว่าอันเนี้ยคืออาวุธของเราสินะเคยะ
บของเล่นลองดูไหม
เอ้ยอย่าเอ้ยไฟดับ
เฮ้ย
เฮ้
โอ้โห
ยดับอะไรตอนนี้วะเนี่ยตี
เอ้ยเดี๋ยว
3 พอดีเลย
เอ้ยมี หมวกของเล่นกับรองเท้าด้วยนี่ไงใส่ไว้ก่อนกันก่อน
โอ้ยใส่ไว้ก่อนไหม โอเคใส่ไปแล้วไป
มาดิ
ห้อง power เพื่อจะไปเปิดไฟใช่ไหมเนี่ย
ไป
ไป เฮ้ยชึบเดี๋ยวเข้ามา
นายจำทางได้ใช่ไหม
จำได้แต่ฉันกลัว ตัวอะไรที่มันไม่ใช่มนุษย์ก็ไม่รู้อะนะเขาบอกอะ
ไอตัวนั้นหรือเปล่าไอตัวฟ้า
ไม่รู้แฮะ ฮัลโหล
อะไรวะ
เฮ้ยฉันได้เสียงแบบ
เอ้ย
อะไรข้างในก็ไม่รู้อะ
เสียงเดินอ่ะ
มันเสียงเหมือนอยากแหยงอะเสียงเหมือนแบบเหมือนสัตว์อะไรคำรามแบบ
ไอ้นั่น ตัวแดงๆเมื่อกี้เห็นขามันอ่ะ
อย่างเงี้ย ใช่ได้เห็นหรอ ฉันยังไม่เห็นเลยว่าเฮ้ยนี่ไงตัวอะไรอะตัวอะไรอะ
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้เอ้ยตัวอะไรเนี่ย
นายอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ
เอ้ย
นี่ นี่ไง
เอ้ย สวย
ยังอ่ะ
ฉันว่าแล้ว
เฮ้ยมันเกิดใหม่มันเกิดใหม่
เอ้ยนี่ไงเอ้ยเอ้ย
เอาดิ
เฮ้ย
มีแค่นี้เหรอ
อะไรวะเนี่ย เต็มไปหมดเลยเนี่ยไม่รู้แฮะน่าเกลียดว่ะตัวอะไรวะเนี่ยตัวบ้าอะไรเนี่ยเอ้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 ย
เอ้ยจังหวะนี้ต้อง ลองตายลองตายลองตาย
เอ้ย เอ้ยฉันเจ็บมากฉันจะตายแล้วเอ้ยเอ้ย
โอเค
เฮ้ย
โอเค
สวยเก็บมาเฮ้ยไปรีบซ่อมไฟไปดีกว่า
เอ้ยจังหวะนี้เราต้องรีบซ่อมงั้นนายซ่อมเดี๋ยวฉันคอย cover
ได้เดี๋ยวฉันซ่อมปลั๊กตรงนี้อันนี้ปลั๊กไม่เกี่ยว
ฉันคอย cover ให้
ไฟตรงไหนวะฉันลืมอ่ะอ๋อนี่ไง ฮึบฮึบไอ้ไฟดูดไอ้
เอ้ยมันมามันเกิดใหม่ละนี่มาดิ
ฉันซ่อมอยู่รอก่อนฉันซ่อมอยู่
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงฉัน cover อยู่ตลอด
เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กโอเคซ่อมอันแรกเสร็จแล้วไปหนึ่งนะ โอเค
จะโดนกัดจะกลายเป็นซอมบี้แล้ว
เอ้ยอย่าบ้าดิ
เอาเหรออย่าไล่เข้ามานะ
เอ้ยไฟดูดเอ้ย
เอ้ยระวัง
เอ้ย เอ้ยเรียบร้อยเสร็จโอเค
นี่
โอเคตรงนี้เสียบปลั๊กฟับเรียบร้อยชึบชึบโอเคมัน
หมดยังหมดยัง
ยังใกล้แล้วติดแล้ว
ติดแล้ว
สวยโอ้ย
โอ้แต่ แซมมี่จะกลายเป็นซอมบี้จะโดนมันกัด
เอ้ยเอาดี ตายซะแก
ฉันจะพูดเล่น
เอ้ยเกือบไปแล้วโอ้ย กดข้อต่อไปกดข้อที่6ตอนนี้มีเวลาพักจนถึงตี
หก
4คุณจะต้องเดินตาม Make a friend คุณต้องไปจัดการกล่องจัดกล่องที่กล่องพัสดุสักหน่อยนะโปรดหยิบเฉพาะกล่องที่วางเละเทะตามทางเดินเท่านั้นคุณสังเกตเห็นมันได้ไม่ยากคุณจะพักสักหน่อยก็ได้นะเขาว่างั้นนะเราแค่
โอเค
ไปขี้เขาว่า make a friend ทางที่เราเดินตามไปตัวเมื่อกี้ฟ้าไปไง
บางครั้งเรารีบทำให้มันเสร็จดีกว่าไม่ต้องพักหรอก
ไม่ต้องพักหรอกใช่ว่าใช่แหละเหมือนที่นายพูดอ่ะนี่สินะ make a friend โอ้ยมาเลยครับ
เราไป
ถ้ามีกล่องเละเทะเราต้องเก็บใช่ไหมเนี่ยทางนี้สินะ
ก็ ทางนี้
เราจะไม่เจอกับตัวเมื่อกี้ใช่ไหมที่มันยิ้มอยู่ข้างบนน่ะตัวนั้นอ่ะ
ไม่เจอหรอกมั้ง นี่ไงเจอแล้วนี่งัดหน้าไง
เอ้ยอย่านายไม่กลัวเลยหรือไงเนี่ย
ไอ้ตัวนี่แค่ข่มไง
เฮ้ยนี่ไงกล่องเละเทะเต็มหมดเลยเนี่ย
อ๋อนี่ไง
ต้องเก็บเหรอ
ยกไปวางบนเชลฟ์ไป
เอ้
ปึ๊บ
ยยกอีกแล้วสินะ
อ่ะ ก็เรางานมันก็เป็นอย่างนี้ปะวะ
ก็จริงอ่ะรีบทำให้เสร็จไปจะได้กลับบ้านสักที
รับเงินอู้กล่องใหญ่นี้อ่ะ
กล่องลอยได้ไงเนี่ย
กล่องใหญ่ก็ยกกล่องใหญ่ก็ยกไปตรงนี้แล้วกัน
วางไว้ ไม่จะวางบนนี้หมดทุกกล่องเลยอ่ะฉันไม่สนอ่ะเฮ้ยฉันอยากให้เสร็จงานไวๆมากเลยอ่ะโอเค
วางไป
โอ้ยวางนี้ไม่ได้นะวางไหนนะวางนี่นั่นวางให้มันซ้อนกันไปนั่น
วางข้างล่างปุ๊บ
เฮ้ยโอเคกล่องนี้ถูกต้องวางไว้อ่ะ
ปุ๊บ
ฉันว่าเหมือนจะเสร็จแล้วนะ
ทั้งหมดฉัน มันละเกะละกะหมดแล้วนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จทุกกล่องแล้ว
ชิวละ
เอาล่ะเฮ้ยนั่งพักสักหน่อยไป
พักไป
ฉันเมื่อยอ่ะเฮ้ยนายนอนในนั้นเหรอ
ฉันเล่นที่นอนละ
มันเหมือนเลื่อนเลยวะตรงนั้นอ่ะฉันไม่เอาฉันไม่นั่งงั้นอ่ะ
มาดิ มันเป็นพื้นที่ไง
ฉันนั่งตรงนี้แล้วกันตรงนี้ฉันว่าฉันอยากหาที่นอนว่ะ ฉันนอนตรงนี้แล้วกันโอ้ยนอนพักสักแป๊บหนึ่งแล้ว
ตรงนี้
อันนี้ฉันเผลอหลับไปเหรอเนี่ย โอ้ยเฮ้ย นั่นมันไอตัวนั้นนี่ เขียวยะ เขียวยะ เฮ้ย
ใครเรียกวะ
เขียวยะ อย่าตกใจเงียบ
อะไร
ไอตัวฟ้ามาตัวฟ้ามา
อะไร ตัวฟ้าอะไรวะ
นั่นน่ะไอตัวผีนั่นน่ะ ตามฉันมาเร็วตามฉันมา
โอ้ยนายอย่าไปทางนั้นดิทางนี้
คานมาเร็ว โอ้ไปดึง ตามมาตามมา
ค่อยๆนายจะเข้าทางนั้นมันอันตรายนะ
ฉันรู้ที่ปลอดภัยแล้ว เลาะเข้ามุดท่อแม่งเลยมาเร็ว
มันอันตรายนะ
เข้ามา
มันตามมามันตามมา
เร็วเร็วมุดมาเร็วมุดมา
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคสวย
โอเคโอ้
เฮ้ยเหมือนมันจะเข้าไม่ได้นะอุ้ยนี่คืออันนี้น่าเป็นช่องแอร์แน่เลยอ่ะ
ยรอดแล้ว ตัวใหญ่เกิน ตัว
ใช่เป็นช่องแอร์อุ้ยเข้าลำบากมากต้องคานเข้าอ่ะ ใช่ใช่ใช่ตรงนี้เหมือนจะเป็นช่องแอร์นะเอาล่ะถือว่าดีมากเลยไปได้เวลาฮะ
เออเอ้ยสวิตอะไรอ่ะ ฉันเจอสวิตอะไรแล้ว
สวิตอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะเฮ้ย อ้า
อะไร เฮ้ย
หวัดดีพวกนายทำอะไรกันอยู่อ่ะเคยใครอ่ะ
นั่นนายนี่ เฮ้ยนั่นนายนี่
ไม่รู้ไม่ใช่ฉันพวกนาย
เอามันคือนายเห็นไหม
ทำอะไรกันน่ะ
เอ้ยแซมมี่
อ๋อเป็นเลยนะฉันเมื่อยอ่ะฉันขอยืนก่อนแล้วกันเออชึบ
เออ
เฮ้ยมันไม่ใช่ฉันเคยะเสียงเหมือนหน้าตาก็เหมือนหล่อเหมือนกันแต่ไม่ใช่ฉัน
เอ้ยก็นายตัวปลอมแน่เลยฉันอยู่กับนายมาก็มีแต่เรื่องแปลกๆนายตัวปลอม
เดี๋ยวฉันใส่หมวกเหมือนนายนะใช่แล้วเคยะไอ้เจ้าหมอนั่นมันคือตัวปลอมใช่ฉันนี่แหละตัวจริงเคยะมาหาฉันเสอะ
เออว่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหมือนมันจะพูดเสอะเสอะเป็นเธออยู่เลยตัวปลอม
ยังไงก็เถอะนายอยู่ไหนตามฉันมาแล้วกันนะตัวจริงอ่ะ
ไม่ โอเคเดี๋ยวฉันจะไปก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันเฮ้ยเคยะนายไปกับตัวปลอมโถ่เอ้ย อะไรวะฉันตัวจริงแท้เป็นหมอนั่นมันตัวปลอมเราต้องไปช่วยเคยะก่อนช่วยเพื่อนก่อนได้เลยเคยะฉันตามนายเอง
ตามมาแซมมี่
เฮ้ยเคยะ นั่นมันตัวปลอมขอร้องล่ะโอ้ย โอ้ยมืดชะมัดเลยฮะที่เนี่ยอะไรอะ เคยะทางนี้สินะเฮ้
ใช่ทางนี้นะตามมา
ยเคยะนั่นมันตัวปลอมขอร้องล่ะโอ้ยขี้ฟงขี้ฝุ่นเต็มไปหมดเลยแฮะเฮ้ย
เฮ้ยมันตามมา
เฮ้ยเจ้าหมอนั่นแกจะตามพวกเรามาทำไมมันตัวปลอมตัวปลอมอะไร
อะไร มันถ้ามันตัวปลอมมันก็คงแปลงร่างเป็นไอตัวนั้นแหละมันปล่อยเรา
ใช่ ฉันไม่ใช่ตัวปลอมต่างหากฉันคือตัวจริงเอ้ยตัวปลอมคือตัวปลอมอ่ะเคยะ
รอดหรอก ใช่
นายจัดการมันเดี๋ยวนี้เลยมันคือตัวปลอมไอ้เจ้าหมอนั่นไม่เอาฉันคือตัวจริงอย่าเคยะ
ฉันเชื่อนาย นายตายซะ
ข้างหลังนายเคยะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มาเร็วหนีมาหนีมาหนีมา
โอ้ตัวปลอมอ่ะเอ้ย
บอกแล้วเจ้าไอ้ผีบ้านั่นมันคือตัวปลอมไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เราจะอะไรอ่ะจะ โทษโทษฉันนึกว่านายเป็นตัวปลอมอ่ะเพราะนายพาฉันไปเรื่องอะไรก็ไม่รู้
เออ ฉันอ่านกฎข้อต่อไปก่อนแล้วกันตอนนี้ โอเคเราจัดของเรียบร้อยแล้วกฎข้อ7คุณเห็นสายสะพานของพัสดุหรือเปล่าขอให้คุณเดินตามทางนั้นไปเอาเราเดินมาแล้วนี่เวลานี้จะมีตัวอะไรค่อยๆเดินตามคุณอย่างช้าๆคุณอาจจะเห็นว่ามีตัวคุณอีกคนแต่นั่นไม่ใช่คุณวิ่งเห็นไหมเนี่ยเราเมื่ออ่านกฎเนี่ยเมื่อคุณวิ่งไปถึงห้องใหญ่ห้องหนึ่งคุณต้องรีบวิ่งไปยืนที่วงสีฟ้าในวงนั้นมันจะไม่สามารถทำอะไรคุณได้มันชวนคุณเล่นเกมจนกว่ามันจะพอใจถึงเวลา
เดินมาแล้ว อ๋อ เอาฉันขอโทษเราลืมอ่าน
5:20 มันจะหายไปโอเคต้องรีบมันไม่ชวนเราเล่นเกมมันจะกินเราแล้วเนี่ย
โอเค ได้ งั้นเราแทงมัน
ไปเร็วเข้าไปเร็วเข้าไปเร็ว
โอเคเข้าวงโอเค
เข้าไปเร็ว เรียบร้อยสวย
เฮ้ย
ว่าไงเฮ้ยมันมาอีกแล้ว
ฉันเชื่อนายแล้วนายมันตัวปลอม
ใช่แล้วไม่แหมคนไม่เชื่อได้แล้วแหละยืนเดี๋ยวมาฟ้าไว้ถ้าพวกนายสามารถเล่นเพลงที่ฉันทำขึ้นมาได้ฉันจะปล่อยพวกนายไปแล้วกันนะเพลงเนี้ยเหรอใช่แล้วถ้าพวกนายสามารถเล่นได้ไม่แต่เพลงเดียวฉันถือว่าพวกนายจะชนะได้นายรอฟังนะได้เลย
นายเล่นเป็นโนเป็นฉันรู้นายเล่นเพลงนั้นไปนี่เอาเลย
แต่ฉันต้องออกวงนะ
ไม่
ไม่เป็นไร
ต้องออกอะไรตรง
ฉันจะไม่ทำอะไรนายเขาว่างั้นนะ
โอ้ โอเคงั้นสู้
จริงไหมจริงฉันจะไม่ทำอะไรนาย
อย่าขยับนะแผลนะ
นับไปไกลๆก่อนได้เลยจะไปไกลๆจากพวกนายแล้วกันโอ้ยเกียร์พร้อมนะ
ใช่ไปไกลก่อน โอเค
1 2 3 3 2 1
เอ้ย ไป ไปยาวไป
มันหายไปยัง
ยัง
มันหายไปยัง
หายไปแล้ว
สวยฉันเพียงพอดีเลย
เฮ้ย ไง
เฮ้ยเป็นไง
งานตู
ฉันสุดยอดเปล่า
เพื่อนฉันเล่นคีโนตได้ไงวะโคตรเลย
เออโคตรเก่งเลยฉันบอกให้ฉันร้องเพลงไอ้นั่นน่ะไอ้คนถือโลงศพอ่ะเคยได้ยินไหม
เอ้ยฉันลองบ้าง ดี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 
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันกลับมาอย่าโอ้ยช่างกดข้อต่อไปก่อนแล้วกันนะกดไปกดข้อสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยกดไปเขาบอกว่ากดข้อแบบเมื่อมันหายไปแล้วโปรดเดินตามทางที่ต่อจากสายสะพานมันคือเขาวงกตที่ซับซ้อนคุณอาจจะหลงทางโปรดเดินตามทางไปเรื่อยจนกว่าจะเจอตู้กระจกที่มีตุ๊กตาคุณต้องคุยกับเธอ กดข้อสุดท้ายแล้วโอเคฮะ
โอ้ สายสะพานนี่เหรอ
น่าจะอันนี้นะเข้าไปเร็วโอเคฮะนายถือไฟแล้วเดินนำหน่อยถือไฟดิ
โอเคตามมา
เดินนำไปโอ้ยสว่างขึ้นเยอะเลยแล้วเดินตามสายพานนี่ไปใช่ไหมเนี่ย
เออไปเดี๋ยว
กดข้อสุดท้ายแล้วด้วยข้างหน้ามีอะไร
ตัวอะไรเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทางนี้ทางนี้ตามมาไป
ไป มันเป็นแค่ตุ๊กตา
โอ้โอ้ตกใจ
ตกใจอะไรเนี่ย
โอ้
โอ้ตกใจเธอนึกว่าตกใจเหมือนกันสายพาน
ใคร มันแกล้งวะ
อันไหนเนี่ยไปทางไหนเนี่ย
ฉันว่าทางนี้น่าจะเป็นทางตันปะไม่นี่หว่า
ไม่อะแล้วไปไงต่อ
ทางนี้ใช่ไหม
ลงไปเหรอ
ใช่
ลงไปเอามั่วก็มั่ว
ลงต่อ
เอามั่วนะมั่วนะ
มันต้องถูกมันต้องถูกสักทางเลยวะ
เร็วๆฉันเริ่มหายใจไม่ค่อยออกอะมันไม่ค่อยมีอากาศเลยในเนี้ย
เออก็จริงทางนี้เร็ว
เร็วหายใจไม่ออกแล้ว
มาแล้ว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  ทางนี้
โอ้ยมุดเหรอไปไหนต่อไปไหนต่อ
ทางนี้ นี่ไง ฉันว่าฉันใกล้ถึงแล้วฉันว่า
โอเคฉันมุดอยู่
ก้มเลยก้มเลย
อ่ะใกล้ถึงยัง
เนี่ยใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยสายพานต่อ
โอ้ยที่ห้องอะไรวะเนี่ยอุ้ยใจเย็นชุบ
เออรู้ อุ้ยโอ้โห
โอ้ย เราอย่าโดนตกไปข้างล่างนะเว้ย
ไม่นั่นใช้ทางมันปะที่เราต้องไปต่อ
เหมือนจะใช่นะโอเคไป
โอเค
ลงไปแล้วเลี้ยวขวา
มันคงไม่มีตัวอะไรวิ่งไล่เราหรอกใช่ไหม
เลี้ยวขวา ไม่มีอะดีแล้วดูอีกเละขนาดนี้จะมีตัวอะไรวิ่งไล่เราวะ
เออ
มาเร็วขอให้มันมีก็ไอหมอนั่นมันสัญญากับเราแล้วนี่ว่ามันจะไม่มาหลอกหลอนเราแล้วนี่เจ้าหมอนั่นน่ะ
ใช่เหรอ
โอ้ย
คำพูดของไอ้พวกนั้นเชื่อได้ด้วยเหรอ
โอ้ยรอสักทีโอ้ยห้องนี้มันสวยจังมัดเลยแฮะ
นั่นสิ
ห้องนี้ไม่เหมือนเป็นโรงงานไอ้นั่นเลยนะแต่เราต้องไปคุยกับเธอคือใครอะผู้หญิงคนไหนอะ
เหมือนบ้านคนเลยอ่ะ อุ้ยสวยจังจานสวยจังบ้านด้วย
เฮ้ย เฮ้ยอะฉันเห็นตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้นะเดินไปดูให้หน่อยดิ
อะไรอ่ะ อ้าวโหทีเมื่อกี้เดินนำกูทีให้กูดำ
นิดหน่อยนะเพื่อนเร็ว
ฮัลโหล
สวัสดีเธอพูดได้หรือเปล่าน่ะ
เอ้ยสวัสดี
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
นั่นใคร
เฮ้ย
พวกเราเป็นพนักงานทำตามกฎน่ะ
ที่มาทำงานใหม่
ใช่
ใช่
อืม ที่นี่ไม่เคยมีพนักงานใหม่
ใช่เอ้า
ฮะ จะบอกนะพวกเราสองคนแรกเหรอมันเอาเป็นว่าพวกฉันต้องทำยังไงถึงจะออกไปจากที่นี่ได้เหรอเนี่ย
ใช่
ที่นี่เหรอ ที่นี่ไม่เคยมีทางออก
ใช่ เอา
เอ้าเอ้า
เรื่องในกฎเขาบอกว่าให้เรามาที่นี่ให้เรามาทำไมเหรอเธอจะรู้ไหม
เธอพอจะรู้วิธีช่วยไหม
อ๋อ อืมันก็มีอยู่นะ
ยังไงอ่ะ
เธอรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงถูกขังที่นี่
ไม่รู้
ไม่รู้
ปีศาจสีฟ้าตัวนั้น มันพรากทุกอย่างของฉันไป
เฮ้ย
ใจเย็นพวกกูไม่ใช่
ใจเย็นนะพวกเราไม่ได้เป็นอะไรกับปีศาจตัวนั้นนะพวกเราเพิ่งหนีมันมา
ใช่
ไม่
ฮะ
ไม่อะไร
ทุกคนที่นี่ไม่ใช่มนุษย์อยู่แล้ว
เอ้าก็ผู้ฉันเป็นมนุษย์ไง
แต่พวกฉันใช่นะพวกฉันใช่พวกฉันมีเนื้อมีพ่อมีแม่
ใช่นี่ดูหน้า นี่ใช่
ถอดหมวกให้ดูด้วยอ่ะ
ฉันหยิกไอ้นี่โชว์เลยฮะ
เอ้ย ใช่
พูดเป็นครั้งสุดท้าย ออกไป
เอา
ออกก็ออก
ออกก็ได้
ออกแล้วจะดีเหรอเฮีย
ฉันยังไม่ออกฉันต้องบอกก่อนวิธีทางออกไปทางไหน
ใช่ใช่เธอฉันจะไม่ไปฉันจะไม่ไปจากที่นี่จนกว่าเธอจะบอกวิธีออกจากที่นี่
ใช่ ใช่ฉันจะไม่ยอม
ก็ฆ่าตัวตาย
อย่า
เอาดีๆอย่าติดตลกสิเพราะฉันกลัวเพราะฉันอยากออกไปข้างนอกจริงๆเพราะฉันไม่ได้ตั้งใจจะมาที่นี่ซะหน่อยไม่ได้มาลบหลู่ด้วย
เผื่อเรา ใช่
บอกแล้วฆ่าตัวตายเท่านั้น
ใช่
บอกผมเถอะครับเป็นครั้งสุดท้ายว่าผมจะออกจากที่นี่ยังไงดี
ใช่ ใช่ครับ
มันก็แค่ตาย
ตายเหรอคืออะไรอะเคีย
คืออะไรวะ
คืออะไรก็แค่ตาย
ตายไง
ตายอะไรไม่เอาไม่ตาย
ใช่ครับผมไม่อยากตาย
ไปตายซะ
เฮ้ย เอาล่ะครับ
เอาแล้วก็ใบกรอกชื่อครับ
ฉันให้ไปหมดแล้วนี่นะก็อย่าลืมกรอกชื่อด้วยแล้วกันนะ
เอาโอเค เออเออเออนายกรอกชื่อด้วย
กรอกชื่อเฮ้ยนี่เรามาจุดเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นายเป็นไรอ่ะ
เมื่อกี้ฉันมาเหม่อไหม
แล้วก็นายฉันเห็นนายยืนนิ่งแป๊บหนึ่งอะนายเหมืออะไรวะ
หลับไม่พอหรือเปล่าครับ
เออ
ว่าเดี๋ยวผมเข้ามาสมัครวันอื่นได้ไหมครับ
เออ เอ้า
ได้เลยตามที่สบายใจเลยนะครับเฮียเชื่อฉันกลับบ้านกันเถอะฉันว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยเชื่อฉันเร็ว
เอาก็ได้วะเอา
กลับเถอะไปแล้ว
อะไรวะ